ตุ้งมะนาว
ไงต่อ
แผ่นมะนาวกู
แล้วกินแล้วก็มาเนี่ย
โอเคครับ
งานกำนันก็ไม่
หมูสะดุ้งมะนาวเรียบร้อย วันนี้เราจะ ทำ how to หมูสะดุ้งฮะ พริกขนาดนี้ครับเอาให้แสบทะลวงไปเลย
ฮะ
ที่เราไปสะดุ้งน้ำ ครับไป สะดุ้งน้ำที่เตา
เห็นไม่บอกพี่ ขับรถไม่ได้เปิดไฟอ่ะ นี่ไม่ได้เปิดไฟอ่ะ
นี่กัน อืม เดี๋ยวไปตัดเอา อยากรู้ว่าตัดต่อยังไงเดี๋ยวพาไปดู how to ครับ how to
ไม่ได้รู้รับสิบล้อรอสิบโมงเลย
ไป
ไหนต่อ นี่นะ นี่นะครับพริกไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
เนี่ย
มาครับหม้อนี้ ทำน้ำปรุงก่อน ผงชูรสนะครับ
ถ้าเกิดเหยียบเหยียบโต๊ะมาแสง
ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายถ่ายมา
นะ
ยาเปล่าข้าวไปกินไหม
ไม่รู้อะไปเล็กยังไม่ได้ไปบ้านเลย
แกงเอาไว้แกงแกงว่ะ
จานหนึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้ไม่ต้องใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ
ไม่ต้องนี่แค่นี้พอ กระหอมกระเทียมเจียวให้มันดูดีแล้วก็เดี๋ยว
ทำอะไรกันคะ
สั้นน้ำปลา
ไปเอาเลยครับ
เจ๊ต้มกับไข่ไข่เค็มก็ใส่ปากถาดได้เอ๊ะฝาถาดก็ได้เอ๊ะฝาบาทก็ได้นะ
น้ำปลา ตา
หรืออย่าง
หยดทอง
น้ำปลาตาหยด
ห้า
ยกสูงก็ได้บอส
ทอง
ฮะ
เออ
เนี่ยที่ใส่ฝาบาทอ่ะ
หกช้อนพอแล้ว
พรุ่งแกะตอนเช้าก็ได้มั้ง
ก็
พรุ่งแกะตอนเช้าก็ได้มั้ง
น้ำปรุงรสอันนี้
หอยเป่าฮื้อ
เนี่ยตาหอยเป๋าฮื้อรสชาติ
ไม่ วัดจะ
ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็โอเคสักช้อนหนึ่ง
มีอะไรบ้างหรอก ต้มปลาทู
โอเคพอ
แล้วก็ ลงลอย
มันคือน้ำอะไรวะพี่มันหวานเหรอ
มันเป็นน้ำปรุงรสอะรสชาติดี คน คนให้เข้ากัน มะนาวเราจะใส่หลังสุด
เนี่ยก็
อ่ะก็พริก
เนี่ยเลี้ยงเพลใช่ไหมใช
โอ่เค
เพลของเนี่ยหรือเปล่าฮะทำของเนี่ยไหมเยอะเยอะไหมล่ะเยอะไปนะ เออพอแล้วก็เดี๋ยวไอ้จอยมีทำไข่พะโล้มา
คลุกไปเลย คลุกไปก่อน
เอาไปว่าของเร็วกับข้าวดีก็ไม่ได้กินที่นี่แล้วนะ
คลุกไปก่อน
ไม่ที่บ้านไม่มีแล้วพอดีมันให้มันช่วยเด็ดพริกเด็ดอะไรมาแล้วทำแล้วไง เออแม่แล้วที่โรงอาหารที่วัดทำอะไร วัดว่าเดี๋ยวจะผัดผักใกล้ๆพระเพลแล้วก็หุงข้าวแล้วก็ต้มปลา
ให้เจ๊ไปทำงานก่อนเลยแวบไปได้ไหม
ได้ได้ได้โมงนี้แล้ว พระแต่เนรไม่มี
อาอาจารย์ในสารใครอ่ะ
ก็
แค่นี้พอแล้วก็เมื่อกี้มันเป็นเงาไง
ถาม ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้เขาจับบ้านจับสามนะสาม
มาใส่นี่ไป หนึ่งลูก
ขนมที่สั่งขนมถา ก็ได้สามถาด
อ๋อ
ถาดสามร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบนะ
อ่ามีขนมชั้นแล้วก็หม้อแกงแล้วก็ตะโก้สาคู
แล้วบอกคนทำบุญเด็กนะ
เออมีแล้วก็มี มีรู้จัก เขาบอกเดี๋ยวว่างจะเข้ามาแล้วถ้าใครอีกสองสามคน เราไม่อยาก บอกให้เขาไปเอ่ยชื่อ แก บอกแล้วก็
เสือเนี่ยยิงสักตูยิงยาว
เออ
ยาวเป็นกระโปรงเลย
เจ๊มีใช่ไหม
เออ
เออมันใส่สบาย
มันใส่สบายผ้าเนี่ย
เนี่ย ผ้ามันนิ่ม
ตัวอะไรว่าจำไม่ได้
ตัวละร้อย ซื้อที่
โอเคสองลูกก่อน
นั่นน่ะไฟฟ้าก็ซื้อไหนซื้อ ยี่ห้อเดียวถ้ารู้อะ
ตัวอะไร ยิงไปอย่างนี้ดีกว่า
มันร้อยเดียว
เออ
แล้วก็นั้นก็บอกแล้วก็บอกเขาบอกถ้าใครทำเออแล้วก็บอกไอ้รวยรวยบอก บอกรวยไม่เป็นไรก็บอกไปเจอหน้าเดี๋ยวมึงหาแหมทำบุญเพิ่งบอกเลยพอนึกขึ้นได้ก็บอกไอ้ไม่ใช่ก็รู้ป่ะไม่รู้น่ะคงจะรู้มั้ง
น้ำปลาอีกหนึ่งช้อน
ไม่หาไม่บอก
เดี๋ยวไปนี้ก็บอกเลยแต่หนูไม่เห็นไม่เจอเขา
ออกมา
บอกให้ของของที่แมวใช่ไหม
โอ้ก็ใช่แหละ
เหรอ ถ้าของที่แมวใช่ไหมที่เจ๊บอกเออหนูไม่ถามแม่แม่ก็ไม่อยู่ถามแดงแดงก็ไม่อยู่เหรอเจ๊รู้แล้วใช่ไหมของเจ๊แมวฮัลโหล
มีใครของคนอื่นไม่มีใครหรอก เขาดีของไอ้ดินไปแล้วใช่ไหม
ว่า ป่ากำลังคุยเรื่องกระดูกบอกเออว่าไงเดี๋ยวกูโทรหามึง นะ
คน
ไปน้องเลย
ใช่ถ้าจะรู้จะแดงหนูไม่ไม่ถามใครหนูก็เลยบอก
ถ้าอยากให้รสชาติดีขึ้น
หนูก็เลยถามบอกอุ้ยเนี่ยเราไม่รู้ว่าอาทิตย์เนี่ยของใครเนี่ยจะทำไงดีเขาบอกให้จุดธูปก่อนจะทำบุญบอกเขาบอกขอเชิญไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลแล้วก็จะเอาเนี่ย
ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม
ไปลอยอังคารอะไรก็พูดสิ่งดีๆอ่ะเพราะแล้วเราไม่อยู่เนี่ยไม่รู้ใครเขาจะเรียกกินมั่งไม่เรียกอะไรมั่งอ่ะเอาให้ไปอยู่ด้วยกันนะ
โอเค ก็น้ำปรุงรส
แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะของแม่ไปด้วยเพราะแม่ก็อยู่
โอเค
พระเอกแรกว่าจะไปไว้วัดใช่ป่ะไม่ได้ไปก็เดี๋ยวจะไปแต่ป้ายชื่อทำไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปติด เดี๋ยวไอ้ทีมันว่าจะไปติดไง
นะอยู่ไหนใต้เจดีย์เหรอหรืออะไร
ติดที่เจดีย์ ติดที่เจดีย์
หรือเราสร้างเอง
เจดีย์เราไง
ตรงไหนวะอ๋อที่นู่นน่ะแหละนั่นแหละ
ดีเนาะ ถ่ายคลิปไปมีคนพากไปด้วยโคตรดีเลย
ที่โบสถ์เนี่ยที่ทำไว้เนี่ยเดี๋ยวไอ้ทีไปติดไว้ไงเผื่อ
แล้วตัดเสียงออกหมดอ่ะ
ไม่อะไรกูใช้แม่งหมดอะไม่สนใจ
เวลาปีอะไรน่าจะเรียกกันไงลูกหลานจะเรียกถ้าเกิดเราไม่อยู่จริงว่า
โอเคครับ น้ำยำ
มันจะได้เอ่ยชื่อเนี่ย
เพราะแผ่นเดียวหลายๆคน
หมูสะดุ้ง
มันติดรูปไม่ได้
ชิมก่อน
ร้อย รูปย่าม่วง
โอเคละ จากนั้นก็
แม่ต่อย
หนูแผ่นมาใส่ไป
เจ๊แมว แล้วก็
ไม่ต้องหั่นไม่ต้องอะไรแค่นี้คลุก
แดง แล้วก็วิโรจน์แล้วก็น้องลินก็จะมีเกิดไม่รู้เท่าไหร่ตายไม่รู้อายุเท่าไหร่อย่างนี้เนี่ยรูปมาติดไม่ไม่พอเขาบอกแค่นี้ก็เต็มแล้ววันนี้ ทีนี้จะเอาสีขาวเขาบอกนานไปสีขาวมันซีดแล้วมันจะไม่เห็นตัวหนังสือสีดำเนี่ยอยู่คงทน
อยู่ตั้งแต่อายุยี่สิบเจ็ดเองไง
สี่สิบ สี่สิบ แต่ย่าม่วงไม่รู้เพราะไม่รู้อ่ะเขาไม่ ได้ลงไว้อ่ะ ย่าก็มกราย่าเกิดมกราในสองมกรา ย่าเกิดมกเออ ลงมาโอ้ย
ใครก็ทำ
ตัวตัวเขาบอกไปทำที่เนี่ยถูกไม่แพงด้วยแล้วทำเองเออถ้าไปทำ
ร้านนี้เหรอ ร้านนี้
ไปทางนู้นน่ะไปทาง ทำผ้า มันจะมีร้านทำโดยตรงเลยเออ
อ่ะแผ่นมาเสร็จแล้ว
ฮะ
หมูสะดุ้งมะนาว
ไงต่อ
แผ่นมาหน้ากู
แล้วทีแล้วก็มาเนี่ย
โอเคครับหมูสะดุ้งมะนาว
งานประมาณ
ไม่ที่แรก
เรียบร้อย กดกดปิดเลย
ว่าไอ้
เนี่ยเหรอ
เออ
ใส่
เช็ดแค่ เย็ดแค่ล่วงไอ้ซัด ชิบหายแล้วกู เพื่อ โอ้ร้อน มันจะล่วงอีกวะนะนั่นไง เพื่ออะไรเนี่ย
อันนี้ทำอะไรอ่ะ ทำไฟไม่ติด
อืมก็ไฟไม่ติดอ่ะ
ไฟไม่พอด้วยนะห้องน้ำอ่ะไฟไม่ติด
อืม
พี่จะเปลี่ยนหลอดอยู่แต่ไม่ไม่ไม่รู้โอ้โห โอ้ย